ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือบ้านสไตล์ Cottage ค่ะท่ามกลางบรรยากาศวิวภูเขาที่โอบล้อมเรานะคะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์ในทุกๆวันที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ ที่นี่คือโครงการวังทิพย์ Cottage Valley Private Community นครนายก ถ้าใครจำกันได้ ที่นี่ไหมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่แบบคุ้นเคยมากๆ วิวภูเขาที่นี่โอบล้อมจริงๆ และอากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ยนะเพราะว่าจะพาทุกคนมาดูแบบบ้านนะคะ อีก สอง แบบที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งการเดินทางมาที่เนี่ยใช้เวลาไม่นานจากกรุงเทพ ใครที่กำลังมองหาบ้านเพื่ออยู่อาศัยไว้พักผ่อนกับครอบครัว หรือว่าเป็นบ้านหลังที่ สอง ไว้รองรับวันหยุดนะคะ โครงการนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ ค่ะ ตามใหม่ไปชมพร้อม ๆ กันใน Home Buyer Guide ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่เน้นความปลอดภัย แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ ทั้งหมดโครงการเขาพัฒนาบนแปลงที่ดินประมาณ สามสิบ ไร่แบ่งเป็น สาม เฟสนะคะ แต่ละเฟสเนี่ยจะไม่เกิน สิบ ยูนิตค่ะ และการออกแบบรวมถึงผังในโครงการเขาจะวางตำแหน่งของบ้านไม่ให้บังวิวภูเขาที่ล้อมรอบ แบบบ้านมีให้เลือกมากถึง แปด แบบนะคะ เพราะว่าโครงการเขาตั้งใจให้เหมือนหมู่บ้านที่เป็น Cottage จริง ๆ ในหุบเขาได้กลิ่นอายแล้วก็ feel เหมือนบ้านในยุโรปเลยค่ะ และบ้านแต่ละหลังเนี่ยก็มีธีมเดียวกันนะคะ จะแตกต่างกันในเรื่องของงานดีไซน์ แล้วก็ฟังก์ชันภายในบ้านค่ะ บรรยากาศภายในนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ สายไฟฟ้าเขาลงดินนะคะ เป็นไฟ สาม เฟสให้ทุกหลังเลย แล้วแต่ละหลังอะค่ะ รองรับการติดตั้ง อี วี Charger ไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ บ้านในโครงการนี้นะคะ เขาจะสร้างบนที่ดินขนาดใหญ่ค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวา ถึง สี่ร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ตารางเมตร ถึง สามร้อยหกสิบ ตารางเมตรค่ะ วันนี้ใหม่มาที่นี่แล้วนะคะ จะพาทุกคนมาดูบ้านถึง สอง แบบด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่หลังแรกเลยค่ะ นี่คือแบบบ้าน Smoky Grey นะคะ สวยมากๆ สร้างบนพื้นที่ดินขนาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ ด้วยที่ดินไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ จึงทำให้เรามีสนามหญ้าหรือว่าสวนพื้นที่สีเขียวที่เป็นส่วนตัวของเรานะคะ ที่เนี่ยเขาปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกหญ้าไว้ให้สวยงามเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มเป็นแปลงผักสวนครัวนะคะ หรือว่าเป็นสวนหินต่างๆ หรือบางบ้านเนี่ยในเมื่อมีเขาแล้วอยากจะมีสายน้ำอาจจะทำเป็นบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เพราะพื้นที่เขาขนาดใหญ่มากๆนะคะ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของ Smoky Grey ค่ะ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวของแม่บ้านนะคะ การดีไซน์ของบ้านที่เนี่ยเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวยกสูงนะคะ มาในสไตล์ Cottage เลยค่ะ ได้กลิ่นอายของหมู่บ้านกลางหุบเขาของยุโรปค่ะ ส่วนโทนสีที่ให้เนี่ยแต่ละหลังก็จะมีสีที่แตกต่างกัน อย่างสีหลังนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นโทนสีสว่างที่ดูสบายตานะคะน่าอยู่อบอุ่นมี feel แบบ cozy cozy นะคะแล้วก็มีการตกแต่งวัสดุต่างๆเนี่ยทำให้บ้านมีกลิ่นอายของความเป็น cottage ที่ชัดเจนมากๆค่ะ ส่วนหลังคาให้เป็นหลังคา single roof นั่นเองนะคะมีความสวยงามแข็งแรงนะคะ ยืดหยุ่นแล้วก็เก็บเสียงด้วยค่ะ ถ้ามาเห็นของจริงอะอยากให้สังเกตก่อนเลยว่าจุดแรกที่เขาวางตำแหน่งของพื้นที่โรงจอดรถเนี่ยคือเขาวางไว้ด้านข้างนะคะ สามารถจอดรถได้ สอง คันอยู่ในร่มพื้นปูกระเบื้องให้สวยงามเรียบร้อยแล้ว ที่ตำแหน่งของโรงจอดรถไว้ตรงนั้น เพราะว่าไม่อยากให้ มุมต่างๆของบ้านนะคะ หรือว่าบริเวณหน้าบ้านเนี่ยนะถูกบดบังค่ะ เขาต้องการให้มองเห็นทั้งพื้นที่สีเขียวแล้วก็วิวเขานะคะ ที่สวยงามแบบโอบล้อมเราเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยนะคะเขาจะมีเฉลียงหรือว่า terrace ขนาดใหญ่นะคะ บวกกับศาลาค่ะที่ให้เห็นดีไซน์ออกมาสวยงามมากๆ ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีลูกเล่นอย่างแรกเลยก็คือไฟนั่นเองนะคะ ไฟของเขาที่ติดตั้งให้เนี่ยสามารถที่จะเปิดออกมาเป็นพัดลมได้ แล้วก็เดินระบบไฟเอาไว้ให้นะคะ เป็นปลั๊กค่ะซ่อนอยู่ที่บริเวณพื้น ถูกใจสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนแล้วอยากจะแบบมีปาร์ตี้บาร์บีคิวอยากจะควบรวมพื้นที่ indoor outdoor อยากจะมีบาร์บีคิวหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถจะทำได้เขาเดินระบบไฟไว้รองรับให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าบ้านไหนที่มีรถไฟฟ้าที่นี่เขาเดินระบบไฟรองรับการติดตั้ง อี วี Charger เอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนพื้นค่ะ นอกจากโรงจอดรถแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นพื้นอ่ะก็เป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ และความปลอดภัยที่มีในตัวบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะ โดยรอบให้ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย นอกจากนี้ก็จะมีสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งอยู่ในบ้าน เราก็สามารถดูผ่านสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือของเราได้ และเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวกว้างๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยู่เหมือนเราอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่จังหวัดอื่นแต่อยากแบบมีบ้านหลังที่สองไว้พักผ่อนอย่างเงี้ย พวกหญ้าต่างๆเนี่ยค่ะ เรากังวลเรื่องแบบว่าเออถ้าไม่อยู่จะไม่มีใครดูแลที่นี่เขาติดตั้งระบบสปริงเกอร์อัตโนมัติสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนไว้ให้เราแล้วค่ะ สั่งเปิดปิดได้ด้วยนะ นี่คือด้านในของบ้าน Smoky Grey ค่ะ ทุกคนต้องบอกนะคะว่าที่เนี่ยเขาตกแต่งให้พร้อมเข้าอยู่นะคะเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ค่ะนำเข้ามาจากต่างประเทศมาในสไตล์วินเทจที่ทุกคนเห็นอยู่ทั้งหมดนะคะ รวมถึง prop ต่างๆ ได้ไปแบบนี้หมดเลยค่ะ ที่นี่หลังนี้เขาเน้นความโปร่งของด้านในตัวบ้านเป็นอย่างแรกเมื่อเข้ามาข้างในเลย เพราะว่า floor to ceiling เขาให้ความสูงอยู่ที่ สาม เมตรค่ะ และที่เห็นเนี่ยพอเข้ามาตู้รองเท้าสวยๆ แบบนี้บิวให้นะคะ ตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆ และหมายว่ามันทำให้บ้านเนี่ยเป็นสัดส่วนขึ้น เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีรองเท้าการที่เราเก็บเข้าเป็นสัดส่วนแบบนี้มันทำให้บ้านดูเป็นระเบียบนั่นเองนะคะ พูดถึงเรื่องของเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ยที่เห็นนะคะ พวกไฟต่างๆ chandelier แม้กระทั่งในส่วนของโซน dining เนี่ยนะคะ โครงการเขาก็ ติดให้แบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ รวมถึงแอร์ด้วยค่ะ บ้านที่เนี่ยเขาจะเป็นบ้านหน้ากว้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสัดส่วนของบ้านนะคะ อย่างแต่ละมุมแต่ละโซนเราสามารถที่จะ take view พื้นที่ของภูเขา take view แบบสวนสีเขียวได้แบบสบายตามากๆ กลิ่นอายมันไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเลยทุกคนมันเหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะโซนที่ใหม่พามาดูโซนแรกฝั่งด้านนี้จะเป็นพื้นที่ของโซน service นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ dining area ค่ะ วางโต๊ะรับประทานอาหารที่เขาวางให้เนี่ย แปดถึงสิบ ที่นั่งลงตัวมีพื้นที่เหลือโดยรอบนะคะ แล้วก็เวลาที่เรามีเพื่อนมาที่บ้านมีปาร์ตี้หรือว่าทานข้าวกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่ากลิ่นเนี่ยจะไปรบกวนส่วนด้านในนะคะ ที่นี่เขามีประตูนะคะ แยกปิดไว้เป็นสัดส่วนเลยค่ะ เป็นประตูกรอบเป็นอลูมิเนียมบานเฟียมรางของเขาที่ให้นี่คือลื่นมากๆเลยนะคะปิดสนิทไม่ให้กลิ่นนะคะ เข้าไปรบกวนด้านในอย่างแน่นอน แล้วเวลาที่เราทานข้าวไปอะค่ะ เราก็สามารถที่จะ take view แบบด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างได้เลย ตรงนี้ก็มีประตูกระจกสไลด์ให้ทั้งสองฝั่ง รวมถึงโซนตรงนี้เขามีเตาผิงสวยๆไว้ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับทีวีค่ะ พื้นที่ของ dining เชื่อมต่อกับห้องครัวเลยค่ะ บ้านมาในสไตล์นี้แล้วนะคะ ห้องครัวค่ะ เขาก็ดีไซน์ออกมาได้สวยเข้ากับสไตล์ของบ้านมากๆนะคะ เคาน์เตอร์ครัวชุดครัวทั้งหมดนะคะ เป็นของ Star Mark ค่ะ มีทั้งพื้นที่โซนที่เป็นลักษณะรูปครัวนะคะ แล้วก็มี island วางตรงกลางนี้ด้วยเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ทั้งเครื่องซักผ้า ตู้เย็นไซส์ใหญ่แบบ สอง ประตู เตาอบแล้วก็ไมโครเวฟนะคะ โครงการเขาจัดให้แบบนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือของโครงการนี้ที่ใหม่ชอบนะรายละเอียดเล็กๆอ่ะเขาก็ให้นะคะ พวกเซตแก้วอย่างเงี้ยค่ะ มีช้อนด้วยนะ จัดไว้เป็นระเบียบสวยงามเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นพวกจานแล้วก็ชามนั่นเองนะคะ สวยมากเข้ากับดีไซน์ของบ้านเลยนะคะ แบบมีปูแบบแผ่นรองไม่ให้เลอะแล้วก็กันกระแทกด้วยนะคะ เซตมีดอะไรได้หมดเลย ไม่ชอบนะ นอกจากรายละเอียดเหล่านี้ค่ะ ส่วนบริเวณซิงค์ล้างจานนะคะ ให้ดูโดยทั่วไปเราก็จะมีแบบน้ำเย็นธรรมดาทั่วไปหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องเนาะ แต่ที่เนี่ยค่ะเขาติดแบบระบบน้ำร้อนเอาไว้ให้นะคะ มีบ่อดักไขมันแยกต่างหากไว้ด้วย แล้วก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำของ Amway ค่ะ เป็นรุ่นใหม่เลย โอ้โห อันนี้น่ารักมากๆ หน้าต่างบริเวณนี้นะคะ ถ้าเราทำครัวหนักๆ นอกจากจะดูดควันออกไปแล้ว ก็สามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้เลยนะคะ เขามีมู่ลี่แล้วก็มีบานมุ้งลวดเอาไว้ให้ ติดกันค่ะจะเป็นประตูบานนี้จะเป็นประตูที่เปิดออกไปส่วนของโซน maid นั่นเองนะคะ มีทั้งห้องนอน maid ห้องน้ำของ maid จากพื้นที่โซน service ค่ะ ใหม่จะพาไปโซนพักผ่อนกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ living แล้วก็ห้องนอนต่างๆนะคะ ฟังก์ชันบ้านหลังนี้คือ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำใช่ไหมคะ ทุกๆห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวหมดเลย ส่วนห้องน้ำที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยเป็นห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ เป็นห้องน้ำ powder room นะคะ ก็ floor to ceiling สูงเลยค่ะ ถึง สาม เมตรเลย สุขภัณฑ์เขาจะแยกระหว่างของคุณผู้หญิงแล้วก็ของคุณผู้ชายไว้ให้นะ ของคุณผู้ชายก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะของคอตโต้ และถ้าของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเอง และที่นี่ทุกๆห้องน้ำเลยค่ะ เขาจะมีเครื่องทำน้ำร้อนเอาไว้ให้ จากตรงนี้พาไปดูพื้นที่โซน living กันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึง living อ่ะเขาจะมีพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ตรงนี้มี เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ วางไว้ให้นะคะสวยงามเลยก็อาจจะเป็นที่นั่งรับรองก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะแบบนั่งแบบผ่อนคลายชิลๆบริเวณนี้ก็ได้ แต่ไหมอยากจะยกให้พื้นที่ที่อีกหนึ่งความน่าสนใจของที่นี่เลยคือนี่ค่ะ Living กว้างๆ โปร่งๆ อยู่ในตำแหน่งที่ดี แล้วก็ไม่มีอะไรมาบังวิวทิวทัศน์เลยนะคะ ยิ่งเฉพาะเป็นบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยมองออกไปข้างนอกเห็นทั้งพื้นที่สีเขียว มองได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ Living ที่นี่ก็ได้ความสูงโปร่งเท่ากันนะคะ chandelier สวยๆเนี่ยที่นี่เขาติดตั้งให้แล้วมาพร้อมกับแอร์นะคะ ผ้าม่านต่างๆ สวยงามเลยค่ะเฟอร์นิเจอร์เข้ากันลงตัวมากๆนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างทีวีไว้ให้ด้วย บิวชั้นวางทีวีให้เรียบร้อยแล้วกรอบรูปต่างๆ เราแค่หารูปมาใส่ก็ลงตัวค่ะ ไฮไลท์ของ Living นะคะ อยู่ที่บริเวณ Bay Window นี้ค่ะ ทุกคนมองออกไปนะคะ เห็นวิวภูเขาที่โอบล้อมจริงๆค่ะ แล้วก็เห็นพื้นที่สีเขียว ตัดกับรั้วสีขาวได้กลิ่นอายของหมู่บ้านในยุโรปมากๆเลย แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งมุมที่ไหมเชื่อว่าเวลาที่เรามีแขกนะคะ หรือว่าเราอาจจะอยู่อาศัยเองอะไรเงี้ย มุมนี้ถ้าได้จิบแบบ กาแฟแล้วก็มองวิวออกไปข้างนอกสวยมากๆ หรือบางคนที่ชอบอ่านหนังสือหมายว่ามุมนี้ก็ดีนะคะ มาดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ ที่เห็นนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ ทุกคนใหม่บอกเลยใหม่ชอบนะ ห้อง Master Bedroom นะคะเขาวางสัดส่วน Layout ของห้องแบ่งแยกเป็นโซนนอน เป็น Walk-in Closet ไว้แบบชัดเจนมากๆนะคะ โซนนอนค่ะ เตียงนอน King Size สวยๆ ที่มีดีไซน์พิเศษแบบนี้นะคะ มีโต๊ะข้างเตียงเนาะแล้วก็มีโซฟาค่ะไว้นั่งพักผ่อนได้นะคะ และที่เห็นการตกแต่งทั้งหมดในห้องนี้ก็คือได้ไปแบบนี้หมดเลยนะคะ ในส่วนของโซนนอนเนี้ยค่ะเขาจะมีประตูนะคะ เป็นบานสไลด์ค่ะ เป็นประตูไม้นะคะ ที่แบ่งแยกระหว่างโซนนอนแล้วก็ walk-in closet ค่ะ โครงการบิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานถึง สาม เมตรเอาไว้ให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าเป็นลักษณะรูปตัว ยู พร้อมกับบานกระจกขนาดใหญ่ และมีตัวเครื่องแป้งด้วยค่ะ ส่วนห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นี่นะคะ ทางโครงการนะคะเขาก็แยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเอาไว้ให้ ไหมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะ ด้วย feel บรรยากาศแบบนี้ก็คงอยากจะนอนแช่ใน bathtub หรือว่าอ่างอาบน้ำแล้วก็ได้มองวิวใช่ไหมคะ ที่นี่เขาออกแบบมาแบบนั้นเลยนะคะ อ่างอาบน้ำหรือว่า bathtub เนี่ยของ iSpa ค่ะ เราแช่ไปเราก็สามารถจะ take view ได้เลย เพราะเขามีหน้าต่างบานใหญ่เปิดออกไปมองเห็นทั้งวิวภูเขา แล้วก็วิวสวนสีเขียวค่ะ ส่วนโซนที่เป็น shower นะคะเขาก็มี shower box ของ iSpa ไว้ให้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีพวกสุขภัณฑ์รวมถึงอ่างล้างหน้านี่นะคะ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะ ที่โครงการเนี่ยเขาคัดเลือกมาแล้วว่าได้มาตรฐานสวยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆค่ะ ไม่อยากจะนึกเลยค่ะว่าถ้าเราได้นอนอยู่ในห้องที่นี่นะคะ แล้วตื่นเช้ามาหรือว่าเรามองทั้งวันเลยค่ะ เรามองเห็นภูเขาที่เป็นสีเขียวแบบนี้มันจะสบายตาขนาดไหน นี่คือห้องนอนที่สองนะคะ จะบอกว่าห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามเนี่ยตำแหน่งของห้องก็วิวดีไม่แพ้กับห้อง Master Bedroom เลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องขนาดใหญ่ที่สามารถ วางเตียงนอนทั้ง King Size แล้วก็ Queen Size ได้นะคะ ทั้งหมดที่เห็นนะคะ ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้าน รวมถึงผ้าปูที่นอนแล้วก็ prop นี่นะคะ ได้ไปแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วเขาก็ติดวอลเปเปอร์ให้สวยงามด้วย ห้องนี้นะคะ นอกจากจะมองเห็นวิวทางด้านข้างด้านหลังแล้วนะคะ ก็จะมีทีวี มีชั้นวางทีวีเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็มีทั้งตู้เสื้อผ้าค่ะ รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งและห้องน้ำส่วนตัวนะคะ รวมถึงเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์ด้วยนะคะ และที่หลายคนเห็นนะคะ บ้านที่เนี่ยเขาจะมีหน้าต่างซะส่วนใหญ่นะ เยอะมากๆ เรียกว่าอยู่โดยรอบบ้านเลย ก็อาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัยหมายจะบอกว่าอุ่นใจได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะที่ประตูแล้วก็หน้าต่างเนี่ยเขาจะติดตั้งสัญญาณกันขโมยเอาไว้ให้ แล้วก็สามารถที่จะดูนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเราได้เลยค่ะ นอกจากห้องนอนที่สองแล้วเนี่ยห้องนอนที่สามค่ะ โครงการเขาเตรียมเตียงนอนนะคะ จัดวางเป็นเตียงนอนคู่ไว้ให้นะคะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็เหมาะสำหรับแบบถ้าเรามีผู้สูงอายุมานอนอะไรเงี้ยท่านก็จะง่ายต่อการขึ้นลงนะคะ หรือว่าถ้ามีเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีเลยค่ะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครบเลย มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงที่นี่นอกจากห้องแล้วนั่นก็คือพื้นที่ห้องเก็บของนั่นเองนะคะ ห้องเก็บของที่เขาให้มาในบ้านหลังนี้นะบอกเลยว่าเป็นห้องขนาดใหญ่ค่ะ เราสามารถจะเก็บของได้พวกบันไดกระเป๋าเดินทาง และใครค่ะที่มาที่นี่แล้วแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะในบางช่วงที่เราต้องการการพักผ่อนและอยากทำงานไปด้วยแบบรองรับ work from home นะคะ ที่นี่เขาติดตั้งอินเทอร์เน็ตเคเบิลใยแก้วใต้ดินไว้ให้ทุกๆยูนิตเลยค่ะ ส่วนอีกหลังหนึ่งที่ใหม่อยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ ก็คือหลังนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Cozy Green ค่ะ บนที่ดินขนาดใหญ่นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันของหลังนี้คือ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ มีห้องนอนของ maid แล้วก็ห้องน้ำของ maid ด้วยนะคะ แต่ไฮไลท์ของหลังนี้พิเศษนะคะ อยู่ที่หันหน้าไปทางภูเขา เพราะฉะนั้นจะเป็นหลังที่เราสามารถเปิดรับมุมมองแบบวิวภูเขาโอบล้อมรอบเราเลยค่ะ แล้วด้านข้างก็จะมีธารน้ำไหลผ่าน บรรยากาศดีมากๆ แต่ละหลังเนี่ยเขาจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันไปนะคะ หลังเนี้ยก็คล้ายๆกับหลังนู้นเลยนะคะ พื้นตรงนี้เขาก็จะเป็นคอนกรีตสแตมป์นะคะ โรงจอดรถก็ในร่มค่ะ รอบนอกก็จะมีวงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี ให้ สี่ ตัวด้วยกันเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบรดน้ำอัตโนมัตินะคะ เป็นสปริงเกอร์ที่เราสามารถสั่งการผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ด้านในของแบบบ้าน Cozy Green นะคะ ต้องบอกว่าแต่ละหลังที่เนี่ยเจ้าของโครงการนะเขาก็จะมีคอนเซปต์นะคะ แล้วก็มีไอเดียในการตกแต่งที่แตกต่างกันไป อย่างหลังเนี่ยเขาตั้งใจที่จะสร้างออกมาให้เหมาะกับครอบครัวขนาดกลางค่ะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็มีความ flexible สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้าน ที่หลักๆเลยเขาเน้นนะคะว่าให้แต่ละห้องเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ลงตัวได้ master bedroom ขนาดใหญ่ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะคะ รวมถึงของตกแต่งในบ้านก็ได้ไปแบบนี้หมดเลยค่ะ หลังนี้มีห้องแม่บ้านด้วยนะ มาดู living ก่อนเลยค่ะ ตั้งใจที่จะนำเสนอโซนตรงนี้มาก living ที่นี่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ โซฟาที่จัดวางไว้ให้นะคะ สวยมากๆเข้ากับสไตล์ของบ้านมี coffee table มีเตาผิงนะคะ ตรงนี้เป็นชั้นวางได้ เหนือขึ้นไปก็จะเป็นทีวีจอขนาดใหญ่เลย เวลาที่มีแขกมาที่บ้านนะคะ สามารถใช้พื้นที่ของห้องน้ำส่วนกลาง ซึ่งอยู่ติดกันเลยค่ะ กับโซน living ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบ powder room นะคะ สุขภัณฑ์ก็จะเป็นอัตโนมัติค่ะ ทีนี้ข้ามไปดูฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่า จาก living นะคะ จะพาไปดู dining กันต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นโถงทางเดินที่เชื่อมกันนะคะ ก็จะมีทั้งชั้นวางของ มีชั้นวางรองเท้านะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาให้ข้างบนเนี่ยสามารถที่จะนั่ง แล้วก็ถอดเก็บรองเท้าบริเวณนี้ได้ ข้างล่างก็จะทำเป็นตู้เอาไว้เก็บพวก slipper หรือว่ารองเท้าของเราก็ได้ค่ะ ผนังด้านบนตรงนี้ก็มีกรอบรูปสวยงามเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มเติมพวกชั้นวางของอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถจะเจาะผนังได้นะ ที่นี่เขาก่อสร้างเป็นอิฐมวลเบานั่นเอง ก็สามารถที่จะติดกรอบรูปเพิ่มเติมชั้นต่างๆได้ค่ะ พื้นที่ dining ค่ะ ตรงนี้โต๊ะทานข้าวนะคะ ที่โครงการเขาจัดไว้ให้นี่ก็คือ สี่ถึงหก ที่นั่ง แต่ว่าของจริงอะค่ะ สามารถเพิ่มเป็น หกถึงแปด ที่นั่งได้ แล้วก็มี space เหลือโดยรอบได้เลยนะคะ บริเวณนี้นั่งทานข้าวไปเราก็จะมองเห็นด้านหน้าที่บอกไว้ก็คือจะมีสวนรวมถึงภูเขานะคะ อยู่ด้านหน้าบ้านเลย ตรงนี้มีประตูกระจกสไลด์เปิดออกไปนะคะ ข้างหน้าก็เป็น terrace ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะเอาไว้นั่งพักผ่อนบรรยากาศเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ อากาศดีๆเราจะนั่งแบบสังสรรค์ข้างนอกก็ได้ จะรวมพื้นที่ indoor outdoor เข้าไว้ด้วยกันได้ค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่พร้อมกับบาน fix ข้างๆนะคะ อย่างหนึ่งที่ใหม่ชอบของหน้าต่างที่นี่เลยคือเหมือนกับเขาจะเบิ้ลผนังออกมานิดนึงอะค่ะทำให้เรามีพื้นที่ ถ้าเป็นบ้านของฝรั่งอะเราจะวางพวกของตกแต่งของโชว์หรือกระถางต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะบริเวณนี้ ติดกันค่ะจะเป็นพื้นที่ของโซนห้องครัวค่ะ ในห้องครัวนะคะของแบบ Cozy Green ค่ะ มาตรฐานเดียวกันเลยนะคะ คือเคาน์เตอร์ครัวนะเป็นของ Star Mark นั่นเองนะคะ ก็เป็นครัวลักษณะรูปตัว ยู แข็งแรงทนทานมาก ทำครัวไทยทำครัวหนักได้เลยนะคะ เขามีประตูปิดไม่ให้กลิ่นเนี่ยไปรบกวนในบ้าน หรือว่าจะเปิดฮูดดูดควันตรงนี้ก็ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ไมโครเวฟ เตาอบนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ แก้ว จาน ชาม ช้อนส้อม หรือแม้กระทั่งหม้อค่ะ ในห้องครัวเนี่ยเขาก็ติดเครื่องกรองน้ำของ แอมเวย์ ไว้ให้เหมือนกัน แล้วก็มีระบบน้ำร้อน นอกจากในห้องครัวแล้วก็มีให้ในห้องน้ำทุกๆห้องนะคะ มีหน้าต่างค่ะ บานใหญ่เปิดระบายอากาศ มุ้งลวดพร้อม มูลี่สวยงาม แล้วก็ประตูบานนี้นะคะ เขาจะเปิดเชื่อมไปด้านหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่ลานซักล้างนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ของ maid ค่ะ มีทั้งส่วนที่จะเป็นห้องนอน maid แล้วก็ห้องน้ำของ maid ค่ะ และนี่คือห้อง Master Bedroom ค่ะ มุมที่ใหม่นั่งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ของห้อง Master Bedroom ที่เราสามารถที่จะมองเห็นวิวภูเขาได้หูยรู้สึกดีมากๆเลยอะทุกคน อย่างในห้อง Master Bedroom ค่ะที่ใหม่อยู่ตอนนี้เนี่ยค่ะเขาก็จะแบ่งแยกเป็นโซนนอนนะคะ วางเตียงนอนไซส์ใหญ่นะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ สวยงามออกแบบมาให้ครบแบบนี้นะคะ แล้วก็แยกเป็นพื้นที่ walk-in closet ค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะและอีก สอง ห้องนอนนะคะก็มีขนาดไม่แตกต่างกันเนาะแต่จะต่างกันเรื่องของเตียงนะคะ ห้องนอนที่ สอง ก็จะเป็นเตียงไซส์ใหญ่นะคะส่วนห้องนอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเตียงคู่นั่นเองนะคะเผื่อเวลาที่เรามีแขกมาพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะได้ความเป็นส่วนตัว อยากจะแยกเตียงนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้และทุกๆห้องค่ะเขามีห้องน้ำส่วนตัวพร้อมกับเครื่องทำน้ำร้อนไว้รองรับด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากบ้านแล้วนะคะ ที่โครงการวังทิพย์ คอทเทจ วัลเลย์ ไพรเวท คอมมูนิตี้ นครนายกที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีส่วนกลางด้วยนะคะเขาจะสร้างในส่วนของเฟสที่ สอง นั่นเองนะคะมีศาลาริมน้ำค่ะ แล้วก็มี bike lane นะคะ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะปั่นจักรยานรอบบึงขนาดใหญ่ได้ถึง สอง บึงด้วยกันค่ะ และอยู่ภายในโครงการนะคะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอุ่นใจเลย เพราะว่ามีทั้งรปภที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และบ้านแต่ละหลังอะค่ะเขาจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งให้ สี่ ตัวด้วยกันนะคะ เราสามารถที่จะดูผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราได้เลย ส่วนในตัวบ้านนะคะมีทั้ง magnetic แล้วก็ motion sensor นะคะ รวมถึง เอส โอ เอส หรือว่า Emergency Switch นะคะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มสัญญาณก็จะดังขึ้น พร้อมกับรีโมทให้ สี่ ตัวด้วยกันค่ะ สำหรับ location ของโครงการวังทิพย์ คอทเทจ วัลเลย์ ไพรเวท คอมมูนิตี้ นครนายกอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ เดินทางประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเท่านั้นเอง ขับรถชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะคะ โครงการอยู่ในเขตตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ และตำแหน่งของโครงการค่ะ เราสามารถจะเดินทางเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ไฮเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ อย่างเช่นแมคโคร โลตัส หรือว่าร้านสะดวกซื้อ อีกทั้งค่ะยังอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟ Royal Hill และสนามกอล์ฟเขาชะโงกด้วยนะคะ หรือใครที่เป็นสายปั่นจักรยานก็ไปปั่นได้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือค่ะ อยู่ไม่ไกลจากโครงการ
ที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนครนายกด้วยนะคะ
ส่วนใครที่เป็นสายคาเฟ่อยากหาร้านอาหารอร่อยๆนั่งทาน แล้วก็จุดเช็คอินต้องบอกเลยว่าใกล้ๆกับโครงการมีให้เลือกหลากหลายร้านเลยค่ะ มาครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างจากทุกครั้งเลยก็คือบรรยากาศของสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่แดดออก หรือว่าหลังฝนตกนะคะ แล้วก็มีลุงกินน้ำสวยๆแบบนี้ ทุกๆหลังค่ะย้ำเลยนะว่าเราจะได้เห็นวิวภูเขาที่โอบล้อมเราค่ะ แล้วก็ทิวทัศน์สวยงามมาก สายไฟฟ้าที่นี่ลงดินให้หมดเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เขาคำนึงถึงการอยู่อาศัยของผู้อยู่อาศัยจริงๆค่ะ แล้วก็บ้านเนี่ยตกแต่งพร้อมเข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ก็ครบครันค่ะ ราคาแบบบ้าน Smoky Grey นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านห้าแสนค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการเขาก็มีสิทธิ์ส่วนลดพิเศษให้สูงสุดนะคะ สามแสน บาทด้วยกัน ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ Cozy Green ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ แล้วเขาก็มีสิทธิ์ส่วนลดสูงสุดนะคะ ให้อีก สองแสน บาทเลย ใครที่กำลังมองหาบ้านจะอยู่อาศัยไว้พักผ่อนนะคะ หรือว่าเป็นหลังที่สองไว้รองรับเราในช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะ หรือว่าบ้านพักตากอากาศหมายว่าที่นี่ได้ feel ที่ดีมากๆจริงๆค่ะ ใครสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะคะ บอกเลยว่าถ้าเข้ามาคุณจะเหมือนแบบหลุดมาอีกโลกนึง และแนะนำนะให้มาดูนะคะ ให้มาเห็นได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆ ตอนเช้าก็มีหมอกหลังฝนตกนะคะ ก็มีหมอกแล้วก็มีรุ้งกินน้ำสวยๆแบบนี้ สิ่งที่ใหม่พูดอาจจะดูเกินจริงนะ แต่แนะนำว่าถ้ามาเห็นด้วยตาคุณต้องประทับใจอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Home Buyer Guide แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย